สวัสดีครับต้องยอมรับว่าตั้งแต่ที่ยูเครนบุกยึดภูมิภาค kursk กองเชียร์รัสเซียก็หวั่นไหวเป็นอย่างยิ่งก่อนอื่นมาดูชื่อเมืองของรัสเซียแอดมินก็อ่านว่า kursk มาโดยตลอดแต่ว่าเข้าไปดูการออกเสียงจริงๆภาษารัสเซียออกเสียงว่า kursk ต่อไปนี้ต้องเปลี่ยนเป็น kursk ส่วนใครจะออกเสียงว่า kursk ก็ให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นเมืองเดียวกันนะครับการที่ยูเครนบุกเข้าไปแล้วรัสเซียต้านไม่ได้ว่าน่าโมโหแล้วผู้ว่าการ kursk ไปรายงานว่าสามารถสกัดยูเครนไว้ได้อันนี้น่าโมโหยิ่งกว่านะครับความคิดของเผด็จการชอบฟังแต่เรื่องดีๆลูกน้องก็ไม่รู้ว่าจะรายงานอย่างไรก็รายงานไปว่าสกัดได้ไม่มีปัญหาไว้ก่อนและค่อยหาทางแก้ไขทีหลังนะครับแต่ว่าความจริงวิกฤตแล้วกำลังที่อยู่ตามแนวชายแดน kursk เป็นอาสาสมัครป้องกันชายแดนไม่พร้อมรบมากนักเป็นชาวบ้านเราจึงเห็นไปยอมแพ้กับยูเครนมากมายการรายงานของผู้ว่าการ kursk ทำให้รัสเซียประเมินสถานการณ์พลาดคิดว่าสกัดได้จริงก็เลยไม่ส่งกำลังมาช่วยตอนหลังมาต้องยอมรายงานตามจริงว่าสกัดไม่ได้นะครับยูเครนมากันเยอะทำให้ปูตินโมโหเรียกประชุมแบบฉุกเฉินด่วนเครียดไม่ใช่ว่าปูตินเครียดเพราะว่าเสียกำลังคนปูตินไม่มาสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วปูตินคงเครียดเพราะว่าเสียหน้ามากกว่านะครับตอนนี้ยูเครนยึดพื้นที่ได้ประมาณ 1,000 ตารางกิโลเมตรกำลังก็กระจายออกไปรัสเซียก็พยายามส่งกำลังจากส่วนกลางมาช่วยเราเริ่มเห็นรัสเซียใช้โดรนคำถามตามมาว่าทำไมรัสเซียไม่ใช้เครื่องบิน การที่รัสเซียไม่ส่งเครื่องบินเข้ามายังเขตยูเครนอันนั้นเข้าใจได้เพราะว่ากลัวระบบป้องกันแต่นี่อยู่ในเขตของรัสเซียเองนะครับอยู่ในภูมิภาค kursk มันเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นตะวันตกเครื่องบินจะบินล็อกเป้าโจมตีตำแหน่งได้แบบไม่ยากโดยเฉพาะแนวหลังตัดการส่งกำลังก่อนหน้านี้ก็มีข่าวจากทางยูเครนว่ารัสเซียเสีย su 35 เลยงดการใช้เครื่องบินไปส่งเฮลิคอปเตอร์เข้ามาแทนนะครับก็เสีย KA-52 Alligator ไปอีกส่วนทางด้านสื่ออินเดียรายงานว่ารัสเซียใช้ su 34 ติดแฟบ 3,000 น้ำหนัก 3 ตันโจมตียูเครนมันดูน่าตื่นเต้นและก็ดูยิ่งใหญ่มากแต่ว่าความจริงแล้วนะครับเป็นแค่ลูกเดียวหนัก 3,000 กิโลกรัมเอามาโจมตีอะไรล่ะครับเพราะว่ากำลังของยูเครนอยู่แบบกระจายมันก็ลงไปที่เดียวเป็นหลุมใหญ่ไม่มีประโยชน์อะไรมากนักพูดตรงๆก็คือแฟบ 3,000 สกัดไม่ได้ล้มเหลวเลิกใช้เลิกบินนี่คือปัญหาของรัสเซียด้านกำลังทางอากาศไม่มีเครื่องบินขนาดเล็กไม่มีอาวุธนำวิถีติดแต่อาวุธลูกใหญ่ๆเจอสถานการณ์จริงใช้การไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็คงรู้แล้วคนที่อวยเครื่องบินของรัสเซียโดยเฉพาะ su 30 เครื่องบิน multirole หลายบทบาทแม้แต่รัสเซียยังไม่เอามาใช้สถานการณ์แบบนี้เก่งจริงต้องออกโรงแล้วมีแต่สเปคนะครับรัสเซียก็พยายามใช้แต่ su 35 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่วีด้าหรือว่าอุปกรณ์ทำมาเพื่อการต่อสู้กลางอากาศแต่รัสเซียเอามาโจมตีภาคพื้นแอดมินคาดว่ารัสเซียจะใช้ su 35 บินปักหัวลงมาโจมตีแล้วก็บินเชิดขึ้นจังหวะที่เชิดขึ้นนี่แหละครับเป็นเป้าหมายของระบบป้องกันหรือแม้กระทั่งแมนแพด su 35 ตัวใหญ่บินต่ำไม่ได้พอบินลงมาต่ำสูญเสียแรงยกจะช้าในการไต่ระดับนะครับ มีข่าวว่ารัสเซียเสีย su 35 ในเมือง kursk คิดว่าเป็นฝีมือของระบบบุก M1 ที่ยูเครนเอาไปด้วย มีพิสัยประมาณ 45 กิโลเมตร ส่วน su 34 อันนี้เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นอยู่แล้ว มีเรดาร์มีอุปกรณ์ที่ส่องลงพื้นอยู่แล้ว ไม่ต้องปักหัวลงมาบินโฉบได้เลยนะครับ แต่มันก็ตัวใหญ่ เหมาะในการโจมตีอาคารบ้านเรือนที่เป็นเป้าหมายใหญ่ หรือปูพรมพื้นที่ขนาดเล็ก และก็ปล่อยขีปนาวุธร่อนจากนอกระยะ แต่ว่า su 34 ก็เป็นเป้าตัวใหญ่บินช้า ปัญหาของเครื่องบินรัสเซียก็คือ อุปกรณ์และก็อาวุธที่ไม่สามารถทำลายระบบป้องกันด้วยตัวเองได้ ก็คือไม่มีระบบ C1 นะครับ สงครามยูเครนในครั้งนี้ชัดเจนมาก แอดมินคิดว่ารัสเซียคงจะเร่งพัฒนากำลังทางอากาศหลังจากนี้ ตอนนี้ไม่ทันแล้วต้องหันมาพึ่งพาโดรน เครื่องบินรัสเซียมีมากมาย ใช้บุกก็ไม่ได้ ใช้ป้องกันตัวเองก็ไม่ได้ มีไว้ทำอะไรล่ะครับ นี่คือบทเรียนของรัสเซีย สภาพนี้จะไปบุกเนโตจะไปบุกยุโรปก็คงไม่ได้ ตอนนี้ป้องกันเมือง kursk ให้ได้ก่อน อาจจะมีคนถามว่าทำไมรัสเซียไม่ใช้ su 30 มหาเทพ su 30 อุปกรณ์ด้อยกว่า su 35 su 35 ยังไม่รอด su 30 ก็ไม่ต้องมานี่ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนจะเอา su 30 ไปแบกอาวุธมันกับ su 34 ก็ไม่ได้อีก แบกหนักไม่ไหว เครื่องยนต์แรงน้อย su 30 มาแบกแฟบ 3,000 ไม่น่าจะได้นะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวที่ตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่ม รัสเซียใช้ su 30 น้อยมาก และไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมอินเดียกับมาเลมีปัญหากับ su 30 ตามทฤษฎีแล้วยูเครนบุกเข้าไป เครื่องบินของรัสเซียต้องเป็นหลักในการสกัด อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ su 35 โดนเก็บลำแรกแล้วก็หายหนี มาหวังกับกำลังภาคพื้นเข้าปะทะ มาหวังกับคลื่นมนุษย์เหมือนเดิม ก็ไม่แปลกใจนะครับ ที่ยูเครนจะยึดได้ 1,000 ตารางกิโลเมตร ตอนนี้ปูตินคงคลุ้มคลั่งหนัก แต่ว่ากองเชียร์รัสเซียอาจจะคลุ้มคลั่งมากกว่านะครับ ส่วนทางยูเครนมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องตามน้ำ มีการประชุมกัน แล้วสิ่งที่ยูเครนร้องขอก็คือ ขอใช้อาวุธพิสัยไกลของตะวันตก เอาเข้าไปใช้ในภูมิภาค kursk มันเป็นเรื่องที่ขอนะครับ แต่ถามว่าจะให้ไหมมันก็ยาก จากเดิมสหรัฐอนุญาตให้โจมตีเฉพาะตามแนวชายแดน ก็เพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้น แต่นี่ยูเครนบุกเข้าไปในเขตของรัสเซีย ซึ่งผิดข้อห้ามของตะวันตกนี่อยู่แล้ว มีหนำซ้ำยังขอใช้อาวุธตะวันตกอีก แอดมินคิดว่ายากที่จะอนุญาตนะครับ ความหมายของยูเครนคือจะเอาไฮมาสเข้าไปใช้ในภูมิภาค kursk จะเอาเอแท็กไปด้วยมันเรื่องใหญ่มากนะครับ พูดง่ายแต่ว่าทำยาก เอาตรงๆนะครับ ตอนนี้แอดมินคิดว่าสหรัฐคงปวดหัว รอดูท่าทีของรัสเซีย ตอนนี้ผู้ว่าการ kursk อย่างอเล็กเซสเมอร์นอฟจำใจรายงานให้ปูตินทราบแล้วนะครับ ว่าเสียหมู่บ้านไป 28 แห่ง พลเรือนเสียชีวิตไป 12 ราย บาดเจ็บ 121 ราย และต้องอพยพ 121,000 คน อนาคตทางราชการของสเมอร์นอฟไม่น่าจะสดใสแล้วละครับ ปูตินสั่งคำขาด Worthy Response แปลได้ความว่าการตอบสนองที่คุ้มค่า แปลให้เข้าใจง่ายๆ คือจะตอบโต้อย่างสาสม แอดมินก็เห็นบางสื่อใช้คำว่าจะเตะยูเครนออกจากรัสเซีย บางสื่อใช้คำว่าตะเพิดออกจากรัสเซีย อันนี้ก็แล้วแต่จะตีความตามอารมณ์แล้วครับ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปูตินพูดว่าอย่างไร ฟังจากภาษารัสเซียไม่ออก สื่ออังกฤษแปลมาอีกที สื่อไทยก็แปลไปอีกทอดนะครับ ตอนนี้กำลังของยูเครนอยู่ห่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เมือง kursk 48 กิโลเมตร ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ ส่วนโรงไฟฟ้าที่มีกลุ่มควันที่เกิดจากการเผาไหม้ อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าของยูเครนในซาปอริเซีย ที่รัสเซียยึดไว้ รัสเซียอ้างว่าเกิดจากยูเครนโจมตี ส่วนทางยูเครนบอกว่ารัสเซียเผายางรถยนต์ในหอหล่อเย็นที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว บางคนคิดว่ายูเครนบุกเข้าไปทำลายโรงไฟฟ้าของรัสเซีย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มีคนพยายามสื่อสารว่ายูเครนบุกเข้าไปทำลายโรงไฟฟ้า ยูเครนยังไม่ได้เข้าไปนะครับ โยนความผิดให้กับยูเครนไว้ก่อน เราก็ต้องรอดูว่ารัสเซียจะจัดการอย่างไร มันขึ้นอยู่กับว่ายูเครนจะส่งกำลังเข้าไปเพิ่ม หรือว่าถอยออกมานะครับ ยูเครนก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้ ถ้าจะบอกว่าสหรัฐกับยุโรปสนับสนุนยูเครนในการบุกเข้าไป อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ หรือว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว สหรัฐจะตามน้ำก็ไม่น่าจะได้นะครับ ถ้ายูเครนดื้อบุกต่อไปจะเป็นอย่างไร แต่ทางปูตินกล่าวว่าที่ยูเครนบุกทำตามคำสั่งของตะวันตกที่ต้องการให้ยูเครนนี้เป็นเครื่องมือหรือว่าตัวแทน แต่ว่าแอดมินยังมองว่ายูเครนทำเองจากกองกำลังส่วนหน้า แล้วมาบอกรัฐบาลยูเครนทีหลัง แล้วตะวันตกเพิ่งรู้ตอนที่กำลังของยูเครนนี่บุกไปแล้ว ถ้าบอกก่อนก็คงถูกห้ามแล้วครับ ต่อไปนี้ก็ตามแก้ปัญหากัน เพราะว่ามีพลเมืองของรัสเซียเสียชีวิตไป 12 บาดเจ็บไป 121 เรื่องไม่ง่ายนะครับ นอกจากตอนนี้ภูมิภาค kursk ที่ต้องมีการอพยพแล้วรัสเซียระแวงหนัก มีการอพยพคนในภูมิภาคเบลโกรด กลัวว่ายูเครนจะบุกเบลโกรด ตอนนี้ระแวงไปหมด แอดมินก็รู้สึกเสียดายนะครับ ถ้ารัสเซียไม่ใช่สมาชิกถาวรของ UN และก็มีอาวุธร้ายแรง เป็นประเทศอันธพาลแบบทั่วไป แล้วยูเครนมีกำลังมากกว่านี้หน่อย การบุกยึดมอสโกไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ขนาดแวกเนอร์ยังบุกใกล้มอสโกนี้มาแล้ว ตอนนี้รัสเซียทำได้แค่เสริมกำลังภาคพื้นเข้ามา แต่ว่าปัญหาของยูเครนคือยังลังเลนะครับ ว่าจะบุกต่อหรือว่าถอย มันไม่ได้แรงสนับสนุนจากตะวันตกในเรื่องนี้ อันนี้กองเชียร์ยูเครนก็ต้องเข้าใจนะครับ ถ้ายูเครนถอยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ต้องทำความเข้าใจ ไม่ว่าตอนนี้ยูเครนจะเอายุทโธปกรณ์ของตะวันตกไปปลุกภูมิภาค kursk แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตะวันตกจะสนับสนุนในเรื่องนี้ มันเป็นการมือลั่นของยูเครน ถามว่าสหรัฐกับยุโรปจะตามน้ำไปกับรัฐบาลของยูเครนไหมในเรื่องนี้ มันยากมากนะครับ และก็คงไม่ตามแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้สงวนท่าทีรอดูสถานการณ์ ทางการเมืองอาจจะไม่สนับสนุน แต่ว่าทางอารมณ์แล้ว แอดมินคิดว่าตะวันตกก็อยากดูความสามารถของรัสเซียเหมือนกันนะครับ